Merry Christmas นี่มึง แจกของขวัญด้วยลูกปืน Jingle Bell วะล่ะมึง <laughs> มาดีมา Merry Christmas หน่อยดี อืมแจกแจกกระสุนให้ทั่วหน้า เอาไปอีก เซนต้าตรงนี้ไม่กักของขวัญอยู่แล้ว อื้อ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 คริสต์มาสบ้านพี่สินี่มันปีใหม่เข้าไปแล้วมา jingle บง jingle bell อะไรอีกก็ก็คนมันเพิ่งว่างมันไปเที่ยวปีมงปีใหม่มาแล้วมันไม่ได้ทำคลิปไงมันมันมันอัดไว้แล้วอะก็ขอลงหน่อยได้ไหมล่ะอ่ะอ่ะอ่ะผมให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครั้งหน้าต้องตามเทศกาลให้ได้นะเข้าใจคอดกูมาซะมั้งนี่บ่นกูซะพี่พูดอะไรนะผมได้ยินนะ สวัสดีครับเพื่อนๆสบายดีไหมครับวันนี้นะครับก็อยู่กับปืน K สี่ หนึ่ง หก ที่มาในรูปแบบ skin Merry Christmas นะครับซึ่งเซตที่ผมจะนำไปเล่นนะครับจะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งเซต K สี่ หนึ่ง หก เซตนี้นะครับผมอยากจะนำปืนนี้ไปยิงในระยะใกล้ๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมเลยเน้นเรื่องการควบคุมการบังคับแล้วก็เรื่องความแม่นยำเป็นหลักเนาะส่วนเรื่องค่าเสถียรเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เน้นเนาะเพราะว่าเราไม่ได้แบบปานีตยิงอะข้อดีของปืน K สี่ หนึ่ง หก นะครับมันเป็นปืนที่ยิงได้ค่อนข้างง่ายอะคือปืนเดิมๆแบบไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะมันก็เป็นปืนที่คุม recoil ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะแต่ข้อเสียของปืนเนี้ยที่แบบผมไม่ชอบเลยแล้วผมคิดว่าใครหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบเนาะคือปืนมันอะ damage ค่อนข้างเบามากๆเลยนะถ้าเรามาดู damage เฉพาะส่วนนะครับยิงเข้าหัวจะอยู่ที่สามสิบเก้าถ้ายิงลำตัวเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดถ้ายิงที่แขนกับขานะครับจะอยู่ที่สิบหก damage คือปืนนี้แม่งคือเบาจัดอะถ้าเรื่อง recoil control นะครับปืนเนี้ยคุมได้ง่ายสุดๆอย่างที่เห็นนะครับปืนเดิมๆอ่ะมันก็คุมได้ดีอยู่แล้วเนาะคือ recoil เนี่ยตรงเป๊ะเลยส่วนหลังจากมาแต่งนะครับก็ทำให้ปืนเนี่ยมันมีระยะที่สั้นลงเนาะทำให้กลุ่มกระสุนเนี่ยมันก่อมากขึ้นเนาะมาดูแนวกระสุนการยิงจริงๆดีกว่า คือ K สี่ หนึ่ง หก อ่ะเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าปืนมันแบบมันคุมง่ายอ่ะไว้ใจได้อ่ะ แต่ติดที่มันแบบอาจจะยิงเบาไปหน่อย ดูดิเป้าแม่งแทบไม่กระดิก อืม อ่ะคือมันยิงง่ายอ่ะคือไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะแต่ว่านะอย่างที่ผมบอกอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยถูกใจ meta ช่วงนี้สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า meta ช่วงเนี้ยคือปืนมันต้องมี damage แบบหนักๆไว้ก่อนอะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของปืนนี้กันดีกว่าหลังจากนี้นะครับคลิปของทางช่องเนี่ยถ้าเป็นคลิปยาวนะครับจะเป็นของโหมด Warfare เนาะถ้าเป็นคลิป short เนี่ยก็จะเป็นคลิปของโหมด Operation นะครับผมอยากจะแยกคอนเทนต์ให้เป็นกิจจลักษณะสักทีเนาะเพื่อความง่ายในการดูนะครับและหลังจากนี้นะครับอาจจะมีคลิปแนวเกมอื่นๆแทรกๆเข้ามาบ้างนะครับช่องเราจะได้ไม่จำเจเนาะแล้วผมก็มีเกมอย่างอื่นนะอยากจะเล่นเหมือนกันนะยังไงเนี่ยปีนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆติดตามผมเหมือนเดิมนะครับขอบคุณเพื่อนๆหลายคนมากนะครับที่กดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ ทุกๆอย่างอะครับผมขอขอบคุณมากนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปเป็นกิจจลักษณะเนาะถ้าช่องของเรานะครับมันมีรายได้ขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยผมอยากจะจัดกิจกรรมนะครับตอบแทนผู้คนที่เข้ามาดูนะครับไม่ว่าคนที่จะกดไลค์กด sub เนี่ยผมอยากผมอยากจะจัดกิจกรรมนะครับแจกรางวัลให้กับพวกคุณมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางช่องเรายังไม่ได้มีรายได้อะไรเป็นกิจจลักษณะเนาะเอาตรงๆอ่ะคือมันได้น้อยอ่ะถ้าหลังจากนี้นะครับมันได้รายได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมแน่นอน โอเคครับผมบ่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปรับชม gameplay ของปืน K สี่หนึ่งหก กันได้เลยครับ เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam แล้วก็ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกันเติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและก็ไลน์ เติมถูกเข้าไวผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มได้ที่ Richman Shop เท่านั้น เฮ้ย เจอด่านนี้บ่อยจัดเลยวะ <laughs> ไม่ค่อยชอบเล่นด่านนี้เท่าไหร่เพราะด่านมันใหญ่อะมันเล่นนานอะ ถ้ามันโดนยื้อนานๆนี่โหแม่งเกือบครึ่งชั่วโมง อืม เดี๋ยว ยิ่งบทแม่งก็ยิ่งเจอ <laughs> จะบ้าตาย อืม ติดภาพจำเดิมๆตลอดเลยคือผมชอบติดว่าตรงเนี้ยมันต้องเป็นโอ้ยมันต้องมี site สักหนึ่ง site แล้วต้องต้องมันต้องเป็นเขาเรียกว่าไงวะ มันต้องมีจุดปะทะตรงเนี้ยแต่หลังๆมันไม่ใช่แล้วไง จุดมันถูกย่นมาอยู่ตรงนู้นแล้ว พอมาเปลี่ยนเสียงภาพเป็นภาษาไทยแล้วก็จักจี้รูหูเหมือนกันนะเนี่ย เออ โอเค บุกไหนดีวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหลังยิง เฮ้ยปีสิไอเวน อืมเพื่อนมายืนขวางอีกปะโถไอหมอ บักหำแล โอ้โหยิงตัวหน้าตัวหลังยิง ยิงกูไส้ระเบิดเลย โอ้ยขอบคุณมากกำลังกินน้ำเลย ตายไปวะเนี่ย ไม่น่าตาย อืมบุกไม่ได้เลย ต้องให้รถเข้าไปจี้หน่อยว่าบุกทางซ้ายดีป่าวะ จุดเดิมๆ ไปยึดทางซ้ายน่าจะโอเคอยู่อะโอ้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 ดูยิง <laughs> ความแม่นเป็นศูนย์
Smoke barrage ready.
อืมมันไม่ใช่ที่ปืนแล้วล่ะมันเป็นที่คนยิงซะมากกว่ามันโอ้ย ลูกกระสุนก็หมด หมอมันไม่ drop กล่องให้หน่อยเหรอวะ เอ้ยกูไม่ได้กระโดดออกไป เล่น โอ พี มากเกินไป โหมด operation มันไม่มีกระโดดพุ่งไงว่าปกติจะชอบผมจะชอบวิ่งแล้วก็กดไอ้นี่เลยก็กดนอนเลย เอ้ย อื้อหือไอ้ป้อมปืนนี้แม่งน่ารำคาญจัดๆเฮ้ยโดนสไน เห็น skin ยี่สวยหน่อยไม่ได้เลย ยงมายิง โอ้ยิงไม่โดน แม่งโยกหลบ เออ โอ้ยยิงเพื่อน อืม ชวับ สงสัยต้องไปเอาป้อมปืนก่อนมั้ง เออเหอะ เอ้ยโดนป้อมปืนยิงแล้วกู สงสัยต้องไปเอามันก่อนนะไม่งั้นแม่งน่ารำคาญ และเกิดอย่างไกล บาลยาวิ่งแบบพี่ตูน พอเล่นโหมด โอ พี เนี่ยคือแทบไม่ได้จับไวรอนเลย เอ้ยเกือบตายพอมาเล่น Warfare แล้วมาจับไวรอนแล้วแบบเวอร์ๆไงไม่รู้ มาดิ จะหมดซีซั่นหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แรงยังไม่ไปถึงไหนเลย เอ้ย อืมเกือบตายไม่น่าระเบิดมั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ไงล่ะ พี่อัพฮิฟไฟโอ้ย <laughs> กำลังจะโม้เลย <laughs> คือจะโม้เลยว่าพี่อัพฮิฟไฟมาไอ้น้อง ยิงหลังกูซะอุ้ยได้ใส่แล้ววะ สุดแจ่มแจ่มแมวเพื่อน กูมาเกิดมุมไหนของโลกเลยวะเนี่ยโอ้ใช้นี่เลยวะ บี สอง สุดยอดเลยครับเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหกูเกิดมาโดนไฟเผาอีกคาปนากิจกูให้เลย คันหัวแกลกเลยกู <laughs> เกิดมายังไม่ถึงสามนาทีเลยยังไม่ถึงยี่สิบวิเลยมั้งเนี่ยกูตายอีกแหละ โอ้ยแล้วกูก็กลับมาที่ บี หนึ่ง เหมือนเดิม พี่อืม อืมยืนทำไมอ่ะ <laughs> ต่อยก็ลูกกระเดือก อืม ยืนไม่ได้รู้ฟ้ารู้ฝนเล็กเองนี่ แต่เอาจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง takedown ก็ได้นะยิงก็ได้นะ คือแม่งได้เท่อย่างเดียวจริงๆอะ takedown ช้าก็ช้า อืม ไม่มีแอนิเมชันการตายอยู่ดีแม่งก็แบบ ลงไปนอนไปเลยเฮีย <laughs> ลัดขั้นตอน อ่า เอ้ย หมอช่วยด้วยขี้เกียจเกิดใหม่ <laughs> ไม่ค่อยจะยิงใครเลยวิ่งไปตายอย่างเดียว หลังจากใช้มาปืนมันเบาไปหน่อยวะหรือว่าติดกับปืน damage หนักๆก็ไม่รู้ พอมาเล่นปืน damage แค่ยี่สิบกว่าๆแม่งยิงแล้วแบบ หงุดหงิดชิบหาย
Strategic beacon ready to deploy.
มาดิ
Artillery barrage ready.
โอ้ยสกายเน็ต โฮ้ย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  อือหือมีเพื่อนมาสอน ไม่มีเพื่อนมาสอนนะเมื่อกี้ช็อตนี้เท่เลยแบบคุยได้เลย หกสิบนัดแม่งคือยังน้อยไปเลยวะปืนมัน damage มันเบาอะ มันใช้ลูกกระสุนต่อตัวแบบเยอะอะ ยิงไม่โดน โอ้ยบินติดโอ้ยอะไรของกูเนี่ย บินมีชนขื่อซะ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนทำดีอยู่ เฮ้ยเกิดมาโดนยิงโอ้โหเกิดมาตายใจจะกำหมัดแล้วนะ กำหมัดจักว่าว <laughs> โอเคอย่างนั้นได้บีหนึ่งก็ยังดี อืมจอดตรงไหนดีวะ บี สอง โอ้ย อืม โอ้ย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  โอ้ยลูกกระสุนหมด เฮ้ย อือหือ โดนบอทยิงอีกแล้วเหี้ยปืนอย่างเงี้ยบอทชัวร์เลยเนี่ย อืม ซีซั่นหลังๆนี่คือบอทแม่งยิงแม่นแถวะ คือบางตัวคือนึกจะแม่นก็แม่นแม่นบางตัวนึกจะโง่ก็โง่โง่ คือความแม่นของแม่งนี่คือแบบ เอบอทอะ <laughs> เหี้ย โอ้ย แต่ก็ดีนะให้บอทมันยิงแม่นๆหน่อยไม่ใช่แม่งมาวิ่งประกอบฉาก แต่บางทีมันก็แม่นไปแค่นั้นเอง กูวิ่งมาไงโดนไฟอีก เนี่ยมันจะถ้าบอทโง่ก็จะเป็นประมาณนี้ คือจะ <laughs> ถ้าเจอบอทยิงแม่นคือแม่งยิงตัวระเบิดไปแล้ว นี่ล่ะ โอเคน่าจะได้อยู่ กันไว้อย่าให้มันเข้ามา โอ
ยึดเป้าหมายสำคัญไว้ได้
้ย ได้พอดีเว้ยเฮ้ย
Time to end this farce. Attack with full force
อืมยิงชอบเลยยิงหลังชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย
conspiracy.
ออกมาเอามาให้ยิงเออดีมาก
Enemy curtain missile inbound.
เดี๋ยวไซส์สุดท้ายแล้วโอ้ยสองร้อยสามสิบตัวได้อยู่เนี่ย จะทำได้ไหมทำได้อัปเปล่า ยิงไม่ตาย โอ้ยตานี้กูโดนแต่ไฟ โอเค เฮ้ยคนมีตั้งเยอะมึงเลิกจะยิงกูก่อนเนี่ยนะ ไอ้สันดาน เฮ้ยโดนรถ ระเบิดปะวะน่าจะระเบิดมั้ง เออ <laughs> ค่อยทำตัวมีประโยชน์หน่อย ไม่ต้องช่วยก็ได้นะเพื่อนกูขอไปรีของ โอ้แม่งไม่ช่วยจริงวะ ยังใจร้ายจัด <laughs> ไม่คิดจะมีแบบมาเอะแบบปักสักนิดสักหน่อยอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้พี่ ผมอยู่สควอตเดียวกับพี่นะเนี่ย โอ้โหเฮียอยู่ดีก็วิ่งมาสองสามตัวอะไรวะเนี่ย มาจากไหนกันวะเนี่ยเลยต้องมาชะกับกูตลอด มาแล้วแจ้เฮ้ยโอ้โห เกิดมาโดนยิงสันดาน เหลือร้อยก็ตัวแล้วเฮ้ยเมื่อกี้จากสองร้อยก็ตัว กลิ่นไม่ค่อยจะดีแล้วเริ่มแล้ว Z Z ไหนแล้วครับบี้มันมี C หนึ่งกับ C สองอ๋อ C สองได้ครับบี้ แต่ผมขอ C หนึ่งก่อนได้ไหมคือผมเกิด C หนึ่งแล้วอะ C สองผมวิ่งไส้แตกเลยนะพี่ เฮ้ยปีนสิ แต่ผมขอไปตายก่อนเดี๋ยวผมไปหาพี่ จุ๊บไม่มีโหลดช้าไปหน่อยวะ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุก
โอ้กูยิงไข่ไม่ตายเลยเฮ้ยดูปลาระเบิด
หมาย
เฮ้ยเจอคน ไอ้ควายแม็กหมดโอ้โห <laughs> เข้า stage สุดท้ายนี่คือยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยเหี้ยวิ่งไปตายวิ่งไปตายวิ่งไปตาย ผมมาแล้วครับพี่
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้
ซีสอง
ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
โอ้ยพากูมาตายปะนี้ เอาเพื่อนอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง โอ้โหยิงข้างหน้าโดนข้างหลัง
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
อ๋อผมมาแล้วครับพี่ โอ้ยผมมาปุ๊บผมโดนยิงเลยพี่โอ้ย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  ออมดีฝ่า เฮ้ยไอ้เหี้ยกูวิ่งมาเจอรถ ดวงกูนี่แม่งสุดจริงโง่ตาเนี้ย เฮ้ยเลือดเต็มไม่น่าระเบิด โดนยิงอีกกู เลือดรถมันเต็มอ่ะมันไม่น่าระเบิดน่าจะปริมๆอยู่
เราเสียกำลังพลไปมากบุกให้หนักและยึดเขตให้ได้
อืม
ฐานที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้
ลงไหนวะลง ซี หนึ่งแล้วกัน
Artillery barrage ready.
ซี สองกำลังยึดอยู่
แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
เคลียร์ ซีหนึ่งให้เพื่อนเพื่อนจะได้ยึดง่ายๆหน่อย
ยิง guided missile แล้ว
เฮ้ยมึงดูดิโอ้โห เฮ้ยหมอช่วยด้วย เฮ้ยมันกระโดดพุ่งไปไหนแล้วบักห่ำ
มีเป้าหมายเดียวใกล้สำเร็จแล้ว
เฮ้ย
เป้าหมายชาลีทูเป็นของเราแล้วยิงกำลังไว้
กูต้องมาเจอกับอะไรวะเนี่ย
ปล่อย strategic beacon แล้ว
สามพันไม่มีเลยแต้มกูตานี้แต้มไม่ได้ยิงใครเลย ตายเอาตายเอา อืมใส่เกาะ โอ้ย มอท่าลงหัวอีก
รีบฝ่าศัตรูไปให้ได้ไม่งั้นเราแพ้แน่
เฮ้ย ดีหันมาก่อน เฮ้ยสี่สิบเก้าตัวเหี้ยแพ้เหรอวะเนี่ย ไอ้บ้าไม่จริงนะ จากสองร้อยก็ตัวเลย
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
เฮ้ยเพื่อนยึดอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยคนมีตั้งเยอะ นี่แหละข้อเสียของการใส่ skin มา แม่งดูดกระสุน เอ้ยได้ ซี หนึ่งแล้วเว้ยโอ้ยเหลือ ซี สอง แต่ ซี สอง เราก็ได้เปรียบอยู่นะ เฮ้ยมันเรียกรถมาแล้ววะ โอ้มันเอานิวเคลียร์เอ้ย <laughs> นิวเคลียร์ missile ลง ไอ้เหี้ยพี่มาเจอรถ เรื่องของมึงแล้วไปแล้วไปเหยียบ site ก่อน เฮ้ยกูปาบโอ้โห กระโดดไปไปชนโอ้ยกูสาวิ่งหนีไปแล้วนะยังมาเจออีก เฮ้ยเก่งเว้ยเจ๋วเว้ยที่หนึ่งยิงไปแล้วกับตัว เจ็บแมว ขอบคุณครับพี่ที่มาแบกพวกผมโอ้โหพี่ยิงอย่างโหดร้อยยี่สิบตัว เออชนะยูจะเพปะทุ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ที่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยิงกี่ตัวเนี่ย ดูแต่ของคนอื่นไม่ได้ดูของตัวเองปะทุ